มีห้าเราเลยว่านั่น
อืม
เอาห้าก็ห้าว่าซั่นแล้วก็เลยเว้าจั่งซี้ล่ะนาคองค์นี้มีเจ็ดแต่ว่าหั้นคือมีห้าจั่งซี้นะ
สาธุสาธุเด้อให้มาแล้วเด้อเจ็ดหานี่
อืม ขอให้แม่นเนาะ เออ ขอให้เขา
<laughs> อีหลีแล้ว
ขอให้เขาเลยแม่นบ่เจ๊ตู่อืม
จ้าอีหลีนี่แม่ครู่กันซื้อซื้อไว้ตั้งแต่ต้องวดอันอีหยังอัน
นั่นล่ะ ค่ะ เออ นั่นล่ะหาสิโชคเนาะมันก็บ่แน่เดะ
สามเจ็ดห้าสามห้าเจ็ดนี่เจ็ดห้าห้าเจ็ดนี่ตามมาสามงวด
อืม
ซื้อลอตเตอรี่ไว้
ขอ ขอ
หลายใบแล้ว
ขอให้ได้แม่นบ่
จ้าสาธุให้ได้ อันปู่เพิ่นยังท่าเจตู่ฟ้อนอยู่มาได้ฟ้อนแข่งกันแน่
อืม <laughs> สิได้ฟ้อนแข่งกันล่ะติ
สิได้ฟ้อนแข่งกันกับปู่นะ
เออ <laughs> เพิ่นฟ้าวหลาย อืม เพราะว่าก็ไคอยู่มื้อนี้ได้เฮ็ดแต่เช้า คันบ่เช้ามันก็บ่ทันเนาะ
ปล่อยปล่อยบ่ทันจ้า
เออปกติสองสามโมงสี่โมงหั้นแม่ครูอาจสิมีธุระไปหั้นนะ จักหน่อยอาจสิได้ไปห่าเกิดเขาโทรมา เพราะว่าอาจารย์นักดนตรีเฮ็ดเพลงค้างไว้อยู่สามเพลง
อืมเดี๋ยวอยู่เดี๋ยวนี้สามเพลงตอนนี้ได้เป็นอัลบั้ม
ค่ะสามเพลงแต่นี่ได้ห้าแล้ว
หาแล้ว
มื้อวานไปอัดได้ห้า บัดนี้เหลือสามเพลงห่าเพิ่นโทรมาเพิ่นว่าเบิ่งก่อน
เจตู่ได้เพลงเดียวหนึ่ง
คันเฮ็ด อืม แนวนั้นตั่ว
<laughs> ก็ไปต่ออีก
อืม เจ็ดเพลง แต่ว่าลำลองแล้วแล้วลำลองประวัติเชียงงาม
บ่ โอ้ประวัติเชียงงาม
ลำลองค่ะประวัติเชียงงาม แล้วก็ความจนความรวย นั่นล่ะอดีตแฟนเก่า
อืม
ซุม ซุมลำลองของแม่ครูสิไปอัด
ปล่อยออกไปฮะนี่
อั่น บ่ทันปล่อยค่ะ เพราะกำลังเรียบเรียง ก็เขากำลังสิเฮ็ดเป็นแฟลชไดรฟ์นั่นล่ะ บัดนี้มันมีแนวสิเว้าให้ฟังหลายอย่าง เรื่องนักดนตรีพร้อม มันมีเชื่อมโยงกันเนาะ
จ้า
เออ อันนี้ของดาพารวยกับฝนพารวย เพิ่นก็เพิ่งมาเนาะค่ะ หวัดดีค่ะ
ค่ะ
หวัดดีค่ะ หวัดดีค่ะ บัดนี้ก็แม่ครูก็สิรีใหม่เว้าใหม่ อืม
จ้า
เว้าใหม่เริ่มแรก <laughs> ฟ้าวหลายเฮ็ดให้มันถูกเด้อ <laughs> บัดสิลืมบัดกดคือจั่งสมัยน้อยบ่เป็นท่าเดะ
ครับ
เฮ็ดแล้วแล้วเมียฮอดบ้านไปหาลืมอัดวิดีโอ
หาบ่พอ
<laughs> บ่ทันหมู่จักเทื่อ
เมิดปีดอกนั่น
บ่ทันหมู่จักเทื่อจนปู่ได้หัวขวัญ
ผู้ใดมาอีกบัดนี้
<laughs>
มึงดูหาได้ท่ากัน
บ่ บ่แม่นบุญพาโชค โอ้ สมัยน้อย บ่
สวัยหน่อย
เออ
ต้องบอกไอ้หนิงบ้อกเราเร็ว
โอ
เว้าพื้นก็มาฮอดพอดีเอา
เออเอาท่าเลาอีกให้มันแล้วซั้น
ๆหาเล่าซะก่อนซั่นน่ะ
ให้มันแล้วเที่ยเดียวซั่น
เออ เออ คันจั่งซั้นมันบ่ได้เว้าเที่ยเดียวมันบ่แล้ว
เอานั่นซะก่อน
พี่ดา
อืม เอา สต็อปเรามาปล่อยนั่นเนาะ
ฮัลโหลค่ะ มาถ้าแม่อยู่ไสน่ะ เอาเพิ่นบ่อันอันปู่เราบ่มาดอก แต่ว่าเอาคำเว้าแม่ครูกำลังพากันนั่งท่าอยู่นี่มาฮอดไสแล้ว
เออ เอาคำเว้าเอาก็ได้ดอก
เออมามามาซั่นให้มันได้พร้อมกันเดี๋ยวนี้
อืม
เออเออเออฟ้าวมาซั่นอยู่นำกันนี่ล่ะอยู่หมดซุคน
ใกล้แล้วใกล้แล้วว่าซั้น
ใกล้แล้วว่าซั่นนะ
เอออา
ครับ อันนี้ก็
เอา
เป็น
เออ
เอฟ ซี ฝากมาให้
ค่ะ อันนี้เป็นรายชื่อเนาะของฝนพารวยกับดาพารวย
ครับ
เอฟ ซี เพิ่นฝากร่วมบุญมา อ่า แม่ครูก็ขออวยพรให้เนาะค่ะ ขอให้เพิ่นมีโชคมีลาภมีโชคมีหมานเด้อ มื้อนี้ขอให้เงินไหลนองให้ทองไหลมา ได้บุญได้กุศลหลายๆร่วมบุญร่วมทานนำกันในครั้งนี้เนาะค่ะเนาะ อันนี้รายชื่อก็คืออ่านแล้วเด้เนาะ
ครับครับ
สิแม่น สิเอออ่านแล้วเรียบร้อยนี่ค่ะ นี่เด้อแม่ครูได้รับแล้วเด้อค่ะเด้อ ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ
ครับ
นี่ล่ะให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวย ให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานนำกัน พอไสวคือสิบ่ขึ้นมาง่ายดอกติ
กำลังออกมา
<laughs> กำลังมาพ่อใหญ่ไสว เออ ให้เพิ่นเตรียมพร้อมทางนี้บัดนี้เอาใหม่
ค่อยเอาคลิปสองเนาะ
สวกราบสวัสดีแม่ครู
อืม
ครับสวัสดี
ค่
ค่ะหวัด
ครับสวัสดี
ะจ้า
ดีค่ะหวัดดีค่ะวันที่มื้อนี้มื้อสันวันดีวันที่สิบหกสิงหา
ครับ ครับครับสวัสดีครับ
<laughs> พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะค่ะเนาะ
จ้า
นี่ล่ะ เอฟ ซี มีข่าวดีมาฝากมาบอกแต่เช้ามื้อนี้แต่เช้า คือมื้อนี้เป็นวันพระคือกัน เป็นวันพระแม่ครูก็เลยจัดเตรียมผลหมากรากไม้ขึ้นฮ้านแต่แต่เช้าแต่ดึกว่าเถาะไปแต่ตีสี่พู้นล่ะ เด็กน้อยเขาก็มาจัดเตรียมนี่ล่ะเครื่องถวายปู่เป็นดอกไม้เป็นผลหมากรากไม้เรียบร้อย บัดนี้ก็เลยนิมนต์ปู่ ปู่เพิ่นก็มาลงเนาะ มาลงเพิ่นก็เลยเว้าว่า พ่อไปเบิ่งแล้วว่าซั้นไปเบิ่งพญานาคแล้วว่าซั้นพญานาคมีเกล็ดว่าซั้น
อืม
องค์นี้มีเกล็ดเด้อว่าซั้นเลาเลยว่า องค์นี้มีเกล็ด บัดนี้เกล็ดนี่มันสิมีจักเศียรว่าซั้นเลาว่าเกล็ดองค์นี้มีจักเศียรน้อพ่อเบิ่งคักคักก่อนเด้อว่าซั้นเบิ่งไปเบิ่งมามีห้าว่าซั้นเลาว่า
อืม
เอ้า คือว่ามีห้าน้อบาดนี้เลาว่าเจ็ดเขาคือว่าเจ็ดเศียรมีห้า เอ้าห้าก็ห้าเลาเลยว่าจั่งซี้ล่ะ ก็เลยบัดนี้ก็เลยว่าเอ้าเกล็ดเอาไว้ทางใดล่ะปู่เกล็ดเอาไว้ทางหน้าซะไปว่าซั้นเลาว่าเกล็ดไว้ทางหน้ามีห้าเศียรว่าซั้นเลาละว่าจั่งซี้ล่ะบ่เคยว่าจักเที่ยฮอดแต่ว่ามื้อนี้
อืม โอ
นี่ล่ะโตเพิ่มของเพิ่นเว้าไปเว้ามาเลาก็เลยเว้าว่า
้
วันที่สิบเจ็ดอย่าลืมเด็ดขาดวันที่สิบเจ็ดให้เอาแคนผู้ชายมาว่าซั้นว่า แคนผู้ชายเด้อว่าซั้นว่าวันที่สิบเจ็ดอย่าลืม เอาแคนเก้าว่าซั้นแคนเอาไว้ไสปู่แคนผู้เฒ่ามันก็เอาไว้ทางหน้าตั่วผู้เฒ่าไว้ทางหน้าคือเก่าล่ะว่าซั้นเลาว่า เขาเจ้าก็เลยตีใส่เก้าหนึ่งเจ็ด อืม นี่ล่ะเพิ่นเลยเฮ็ดจั่งซี้ เอาสไวน้อยคือเก่าล่ะว่าซั้นค่าตัวเก้าบาทว่าซั้นเลาว่าย้านคนจำบ่ได้บ่
สาธุบัดนี้ได้ชัด
เออเออ มีแต่ท้วงว่าแต่เฒ่า มีแต่ท้วงว่าเฒ่าย้าน <laughs>
กดไปแล้วนะ
เอาให้มันได้เด้อพ่อไหวเอ้ยสิได้เป่าแคนอีหลีเด้
<laughs> ได้เงินแล้ว
เออมีแต่จองตัวเว้าแต่สไวน้อยอยู่หั้นน่ะ ค่าน้ำมันเพิ่นก็ให้สิบเก้าบาทอยู่หั้นล่ะมันก็อยู่ในหั้นล่ะในมวลนั่นล่ะแม่นบ่อืม
อืมอยู่ในนี่เนาะอยู่นี่หมดเลยนี่
นั่นล่ะอยู่ในมวลนั่นล่ะ
อืม
นั่นล่ะเราก็พิจารณาเบิ่งบัดนี้เพิ่นก็ว่าเจ็ด พญานาคมีเจ็ด แต่ว่ามีห้าพร้อมเขาให้ว่าผู้ใดบอก ก็ตามเถาะเลาเลยว่า
อืม
ออกปากเลาเลาก็ว่าห้านั่นล่ะ
อืม
เจ็ดห้านั่นล่ะออกปากเลาว่าเจ็ดห้าอืม เพิ่นว่าจั่งซั้น แล้วก็มีอีกข่าวหนึ่งมื้อวานนี้แม่ครูลงไปอั่นอัดเพลง
อืม
จักสิเรื่องบังเอิญบ่บังเอิญเพราะว่าทะเบียนรถปู่ก็เพิ่งได้แม่นบ่ ทะเบียนรถปู่สองศูนย์เจ็ดหนึ่ง
สองศูนย์เจ็ดหนึ่ง
ว่าบัดนี้อาจารย์นักดนตรีเว้าว่าจั่งซี้คันผู้ข้า อั่น คันผมมีโชคนำสิอัดเพลงให้ฟรีพร้อมเลาเลยว่าจั่งซี้ล่ะ
อืม
สิอัดเพลงให้แม่ครูฟรีเลาเลยว่าจั่งซี้ บัดนี้แม่ครูก็เลยแต่งเพลงอั่น เกี่ยวกับพญานาคอนันตนาคราชรำถวาย แม่ครูแต่งไปเจ็ดเพลงแล้วล่ะทีแรก บัดนี้เพลงสุดท้ายเป็นเพลงที่แปดเลาเลยบอกว่าเพลงนี้ผมสิเฮ็ดถวายผมบ่เอาเงินนำจักบาท
อืม
ปกติเพิ่นเฮ็ดแต่ดนตรีก็เพลงละห้าพันแม่นบ่
จ้ะ
ค่ะ
นั่นล่ะเพิ่นก็ลดให้
อืม
เพิ่นอันซุมนั้นเพิ่นบ่ลดแต่ว่าตัวอันองค์องค์ที่รำถวายนี่คือเพิ่นบ่เอาเงินนำ
อืม
ผมสิเฮ็ดถวายเลยว่าซั้นว่า
จ้ะ
ขนาดเลขบ่ทันออกบัดนี้คันเลขออกของปู่นี่เพิ่นสิเฮ็ดให้ฟรีเพิ่นว่า
อืม
สิเฮ็ดให้ฟรีแล้วบัดนี้มันบังเอิญหยังว่าติ เลขรถแม่ครู สองศูนย์เจ็ดหนึ่ง
อืม
เลขรถนักนักดนตรีสองหนึ่งเจ็ดศูนย์
โอ
อื้
ยบังเอิญ
ม
ยี่ห้อ Ford คือกันเนี่ยค่ะ
คักเนาะ
การจะกลับตัว
นี่ล่ะบัดนี้บัดนี้อาจารย์นักดนตรีเลยว่าอิหยังสิบังเอิญขนาดนี้ว่าซั้น
อืมเป็นเลขบังเอิญคักนะครับเนาะ
เสี่ยหวนเพิ่นถ่ายรูปมาอยู่
จ้ะ
อืม
ถ่ายทะเบียนรถอันนี้ได้ถ่ายไว้บ่
สองศูนย์
เออถ่ายก็ให้เพิ่นเบิ่งแหน่นั่นล่ะ
เจ็ดหนึ่ง
นี่ล่ะค่ะ
สอง
แต่ว่าผมว่าบ่แม่นเรื่องบังเอิญดอกว่าซั้น
อืม
อาจสิมีบางสิ่งบางอย่างเลาว่า
เจ็ดศูนย์
เพราะว่าแม่ครูว่ามันคล้ายคล้ายกับงวดปู่เลาท้วง อันงวดนั้นมันออก หนึ่งเจ็ดกับหกหนึ่งแม่นบ่
จ้ะ
อันมีรถคันหนึ่งมาจอดไว้ปู่เลาก็ท้วงคันที่สองอันอันเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งหั้นแหม
ค่ะ
นั่นล่ะแล้วก็
วันนี้ไปเปลี่ยน
อิหยังคือสิบังเอิญแท้ว่าซั้นเว้ากันคือสิบังเอิญแท้ปู่เลยว่ามันบ่บังเอิญดอกว่าซั้นมันมีแนวอยู่หั้นล่ะเลาเลยว่างวดงวดมันเจ็ดหนึ่ง
อื ม
งวดมันเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งคันนั้นก็หกหนึ่ง
เจ็ดศูนย์นี่ก็บ่แน่เดะเนาะครูเนาะ
เจ็ดเออนี่ล่ะมันก็เลขตัวเดียวกันบ่เจ๊ตู่นี่
จ้ะตัวเดียวกันเลย
เออนี่ล่ะอืม
ทั้งสี่เลยค่ะ ตัวเดียวกันทั้งสี่เลย
นี่ค่ะ นี่เด้อค่ะ ตัวเดียวกันทั้งสี่ตัวเลย
ครับ
เป็นสี่ตัว
มาแล้ว ตัวเดียวกันทั้งสี่
ค่ะ นี่ล่ะ ให้ว่าทั้งสี่อันนี้ก็คือเลขมื้อเช้านี้ปู่ว่า
จะมีพวกเต้นพวกตาเป็นจอ
นี่ เออ แต่ว่าบ่มีปากกาแดงเนาะบ่ได้อันนั้นเห็นอยู่เดะเนาะ เห็นบ่เจ๊ตัว
จ้า
เต็มร้อย
เอามาเขียนใหม่ก็ได้ อืม ให้เพิ่นเห็น
ออกได้แม่เจ็ดหาเนียนเพลงแม่ครู่ออกมาเพลงมันล่ำปูมาล่ำก่อนหมู่เลยนะ
ชัดๆเนาะ อืม เอ อสิได้รำถวายอีหลีแล้วบาดเนี่ย เขากำลังเฮ็ดดนตรีอยู่เนี่ย
สิมาล่ำก่อนหมู่เลยวันเถอะ
อืม <laughs>
เพลงนี้ออกมา กันออกเจ็ดหาวะ
เออ เก้าหนึ่งเจ็ดกับเจ็ดห้านี่แหละ
ได้แท้ๆล่ะ
กับเจ็ดห้าอันนี้คือเลขรถของแม่ครูก็คือสองศูนย์เจ็ดหนึ่งเลขรถนั่งดนตรีก็สองหนึ่งเจ็ดศูนย์
เมื่อวานคุณแม่ไปอัน
ค่ะ
อัดเพลงบ่ค่ะ
แม่นไปอัดเพลงค่ะ
โอ้ว่า
เลข